เดินเที่ยวป่าจ้ะ
Zecken.
ช่วงนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนจ้า เดินเที่ยวป่า
So.
<laughs>
Ja. Von einer Taube.
Hand, gib Papa Hand. Laufen zusammen, gib Papa Hand. Hand.
Was denn?
Laufen zusammen.
Oh, soll ich damit?
<laughs> Laufen zusammen.
Weiter.
<laughs> ดอกไม้ป่าสวยๆจ้า เน่าถิ่มบ้านถิ่มเต็มอยู่พี่น้อง เอ้ยเห็ดบ่ได้มาเก็บหลาย กินพอท่านนั่นน่ะล่ะ เห็ดนี่นั่นไม้ผิดนั่นน่ะพี่น้อง เน่าถิ่มบ้านถิ่มเต็มอยู่บ่ได้มาเก็บเพิ่งอัน อีกอย่างก็เก็บไปสองตะกร้านั่นล่ะกินบ่ทันเดินเล่นป่าจ้า ป่าใกล้ๆบ้านจ้าเฮ้เกเห็นสุปะปาสแนลสแนล เห็ด เห็ดเนื้อไก่จ้า Chicken of the wood กินได้นะจ๊ะ แต่อันนี้รู้สึก มันเริ่มจะแก่นิดนึงละ Chicken of the wood จ้า ชุบแป้งทอด ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ กินได้ค่ะ เห็ดเนื้อไก่ อ๋อ Chicken of the wood เห็ดจ้าเห็ดพี่น้อง เห็ดเยอะมากๆเลยจ้า โอ้ย Chicken of the wood กินได้นะคะเนี่ย อืม ยังหอมอยู่เลย สามีบอกว่า เธอห้ามเก็บเห็ดไปบ้านนะ แฟนกับลูกมาเดินเล่นเจอเห็ดจากพี่น้อง แต่ว่าไม่กล้าเก็บหรอก ถ้าเกิดเก็บไปเดี๋ยวแฟนสามีจะด่าเอา จะทำยังไงเนาะนี่ มาถ่ายรูปให้พี่น้องดูจ้า โชคดีจังเลย เห็ด เห็ดจ้าเห็ด โอ้ย แก่หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ แอบนิดนึง อืม หอม Chicken of the wood สวยมากๆเลยจ้ะพี่น้อง สวยมากๆเลย โอ้ยโชคดีจังเลยแต่มาเจอตอนที่ว่าเริ่มจะแก่แล้วน่ะ ถ้าเจอตอนอ่อนๆเนี่ยก็คงจะเอาไปกินสักหน่อยนึง สักโลสองโลพอ คงไม่เก็บเยอะหรอก แต่มามันเริ่มจะ ก็กินได้อยู่นะ แต่ว่า แต่ว่าวันนี้คงไม่เก็บไปหรอก เก็บไปเดี๋ยวแฟสามีจะด่าเอา Chicken of the wood กินได้อร่อยจ้า Lecker lecker Kann machen ไอ gebraten Kann machen Suppe Can eat Chicken of the wood เห็ดเนื้อไก่จ้ะ กินได้นะคะพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้แซ่บจ้ะ ชุบแป้งทอดผัด นึ่งต้มจืด ต้มยำได้หมดจ้ะแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะแซ่บ ดอกใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ยหวายเห็ดก่อนพี่น้อง โอ้ยงามแท้เนาะอู้อู้งาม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 หอมหอม Chicken of the wood สวยมาก ๆ เลยจ้า สวยมาก ๆ เลยจ้า เห็ดจ้าเห็ด เห็ดค่ะเห็ด เห็ด เห็ด Chicken of the wood สวยมาก ๆ เลยจ้ะพี่น้องอืมอะไรจะงามขนาดนี้คะ สวยจังเลย อันนี้กระเป๋าเศษโทรศัพท์ด้วยนี่พี่น้องกุญแจ <laughs> โชคดีจังเลยมาเจอเห็ดเห็ด Chicken of the wood เห็ดหาง Chicken of the wood เห็ดเนื้อไก่ ทานได้อร่อยอร่อยค่ะ เห็ดสวยๆจ้า เห็ดเนื้อไก่ Chicken of the wood ทานได้อร่อยอร่อยค่ะ พี่น้องเอ้อข่อยจะนินทาสามีให้ฟังเด้อพี่น้อง เพิ่นมาเจ้าพ่อเห็ดกับลูกแม่นบ่ล่ะเพิ่นมาย่างป่าเล่นแม่นบ่ เพิ่นเลยถ่ายรูปส่งไปให้ข่อยเบิ่ง ข่อยก็เลยดีใจกับฟ้าวมาเนาะ บัดนี้ เพิ่นสั่งห้ามว่า เธอห้ามเก็บเห็ดมาบ้านนะ ถ้าเก็บเห็ดมาฉันโกรธเธอ ฉันไม่คุยกับเธอ บัดนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยก็คือสิบ่เก็บไปดอก แต่ว่าเจ้าฮู้บ่ ข่อยใส่ซอยเอาหน่อยนึงข่อยสิไปกินเล่นน้อยๆดอกพี่น้อง ถอดใส่แค่กินเล่นจักสองสามคำ พอหายอยาก สามีห้ามบ่ให้ข่อยเก็บพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเอาไว้ให้สวยงามจากธรรมชาติ ให้คนอื่นเขาได้เบิ่งเชยชมบ่แม่นว่าเธอสิเก็บไปคนเดียวพะนะ พี่น้อง ข่อยมาเล่าเล่าให้บทเจ้าฟังละพี่น้องเอ้ย สามีก็เป็นแบบนี้ล่ะ วันนี้จะระบายความในใจให้ฟังค่ะพี่น้อง สามีกับลูกมาเดินป่าเจอเห็ด แต่ห้ามไม่ให้เก็บค่ะ บอกว่าถ้าเธอเก็บเห็ดกลับบ้านนะ ฉันจะไม่คุยกับเธอเลย ฉันจะโกรธเธอ ก็เลยไม่เก็บหรอกค่ะพี่ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละค่ะ แกบอกว่าก็ปล่อยให้คนอื่นเขาไว้ดูเล่นมึงไอ เอาไว้ให้ป่าธรรมชาติสวยงาม เธอจะเก็บมาคนเดียวไม่ได้นะ ถ้าเธอเก็บมาฉันโกรธเธอ มากเลย แต่พี่น้องคะ แอบนิดนึงค่ะ <laughs> แอบแอบแอบเอาไปนิดนึง กะว่าจะไป แอบกินทอดใส่ไข่ กินสักสองสามคำให้หายอยากนี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกไม้เหลืองอลามสวยๆจ้า ถ่ายให้ดูเล่นนะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดถูกใจ กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ามีอะไรสวยๆงามๆ ก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆ